เรียนท่านประธานผมเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภานะครับก็ก่อนอื่นนะครับต้องแสดงความเคารพนะครับกับร่างตัวนี้นะครับเพราะว่าผ่านการเคี่ยวกรรมมาอย่างยาวนานนะครับผ่านการปรับแก้ผ่านการแสดงความคิดเห็นมาอย่างนานผมก็ก็เอ่อก็เข้าใจนะครับแล้วก็เคารพในตัวร่างที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอ่อเนื้อหาสาระนะครับหลายๆที่ผมแปรยตินะครับไปก็แทบจะไม่ได้ต่างจากท่านรัชนีกรดังนั้นผมขออนุญาตพูดเฉพาะบางประเด็นนะครับแล้วก็ เพื่อเพื่อพิจารณานะครับแล้วก็หากว่าในมติในที่ประชุมแห่งนี้อาจจะไม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ ท้ายสุดแล้วก็หวังว่าฝ่ายบริหารนะครับก็จะพิจารณาด้วยนะครับประเด็นแรกนะครับท่านประธานนะครับผมขออนุญาตนะครับ ดูที่ตัว ทำไมถึงถึงได้ เพิ่มสิทธิในการรวมกลุ่มของพนักงานมหาลัยในการมีส่วนร่วมให้มีสิทธิ์ไม่น้อยกว่าพระราชบัญญัติ แรงงานสัมพันธ์หรือกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ครับประเด็นแรกนะครับก็คืออยู่ที่ขออนุญาตพิจารณาไปที่เรื่องของ มีห้าเหตุผลด้วยกันนะครับท่านประธาน เหตุผลแรกคือรัฐธรรมนูญนะครับมาตราที่สี่สิบสองนะครับให้สิทธิในการสมาคมนะครับระบุไว้อย่างชัดเจนในใน วรรคแรกนะครับประเด็นที่สองก็คือรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบสองนะครับไอ้เจ็ดสิบสี่ครับวรรคสองนะครับ ย้ำชัดว่าอันนี้เป็นหมวดหน้าที่ของรัฐนะครับให้จัดให้มีระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการดำเนินงานต้องเรียนนะครับว่าข้อความ wording ต่างๆนะครับไอเดียความคิดต่างๆไม่ได้ต่างไปจากพรบ มหาลัยอุบลราชธานีนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นนะครับ ประการต่อมาครับท่านประธานอย่างที่ผมบอกนะครับในตัวของวัตถุประสงค์นะฮะของมหาวิทยาลัยนะครับตามร่างพรบข้อเอ้ยขออนุญาตขอเขียนผิดนะครับมาตราที่แปดนะครับวงเล็บห้าหรืออนุห้าเนี่ยครับหลักการบริหารจัดการอย่างมีธรรมาธิบาลโดยเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มอย่างเหมาะสม โดยเน้นครับท่านประธานโดยเน้นการมีส่วนร่วมนะฮะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหนึ่งในนั้นก็คือพนักงานมหาวิทยาลัยทั้ง แบบถาวรและแบบชั่วคราวครับท่านประธานตามที่ผมแปรยติไว้นะครับ ประการต่อมาครับท่านประธาน จะเห็นนะครับขออนุญาตนะครับย้อนกลับไปตัวที่คำแปรยตินะครับตัวมาตรานะครับจะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันมีความย้อนแย้งกันเองของตัวของมาตรานะครับในขณะที่วรรคแรกนะครับวรรคไม่ใช่วรรคแรกนะมันมีแค่วรรคเดียวนะครับ ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าให้อยู่แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในกฎหมายนะฮะคุ้มครองแรงงานหรือกฎหมายแรงงานสัมพันธ์นะฮะแต่ก็ระบุไว้ในส่วนท้ายว่าให้สิทธินะฮะคุ้มครองสิทธิประโยชน์ความตอบแทนนะฮะไม่น้อยกว่าที่กำหนดไว้ในกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะฮะแต่เหมือนจะมีอะไรตกหล่นกลางทางหรือเปล่าครับท่านประธานกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ทำไมไม่ระบุไว้ด้วยนะครับก็เลย เป็นประเด็นที่ผมตั้งข้อสังเกตไว้นะฮะแน่นอนนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเทรนด์มันมาทางนี้นะครับเพราะว่ารัฐไทยเองก็มีแนวโน้มนะฮะกระทรวงแรงงานเองก็มีการศึกษาสิ่งที่เรียกว่าอนุสัญญาองค์กรแรงงานระหว่างประเทศนะครับฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด ว่าด้วยอะไรครับท่านประธานว่าด้วยเรื่องสิทธิการรวมกลุ่มและก็การเจรจาต่อรองครับท่านประธานนั่นแปลว่าแนวโน้มแม้ว่ามีความพยายามมาหลายสิบปีนะฮะแต่ดูว่ามีรูปธรรมชัดเจนขึ้นเป็นไปได้ว่าในห้วงเวลาอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับอนุสัญญาเหล่านี้ก็จะถูกรับรองโดยสภาและรัฐไทยด้วยนะครับดังนั้นการระบุไว้นะฮะให้สิทธิในการรวมกลุ่มเจรจาต่อรองของพนักงานมหาลัยจึงมีนัยยะสำคัญและนัยยะของยุคสมัยด้วยนะครับ ท่านประธานครับตัวอย่างของต่างประเทศนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าพอพนักงานมหาลัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้สอนหรือพนักงานสนับสนุนหรือทุกคนเนี่ยที่อยู่ในบริมณฑลหรือว่าระบบนิเวศของมหาลัยเนี่ยฮะมีสิทธิในการรวมกลุ่มไม่ว่าจะเป็นการปกป้องผลประโยชน์ตัวเองไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมตามกฎตามวัตถุประสงค์นะฮะข้อที่ ตามวัตถุประสงค์ของพรบ มอบนฉบับนี้นะฮะ คนอาจจะมองว่ามันจะนำไปสู่การ ทำให้เสียประโยชน์ทางการศึกษาเช่นอาจจะนัดหยุดงานกันบ้างนะฮะอาจจะมีการสไตร์อาจจะมีการเฉื่อยงานบ้างนะฮะต้องเรียนอย่างนี้นะครับก่อนที่จะมือถึงตรงนั้นนะฮะเขาได้มีกระบวนการในการใช้สิ่งที่ท่านอยู่ใน วัตถุประสงค์ของมหาลัยอยู่แล้วก็คือการมีส่วนร่วมครับท่านประธานถ้าหากว่าการมีส่วนร่วมในการส่งสัญญาณการมีส่วนร่วมในการปรึกษาหารือการมีส่วนร่วมในการเจรจาต่อรองก่อนหน้านั้นมันสำลิดผลมันเป็นผลมันก็ไม่ต้องไปถึงขั้นใช้เครื่องไม้เครื่องมือของคนงานหรือพนักงานขององค์กรนั้นๆที่มีอย่างการนัดหยุดงานหรือเฉื่อยงานครับท่านประธานดังนั้นผมยังคิดว่า สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจกลางมันสิ่งที่อยู่ในวัตถุประสงค์ของมหาลัยอยู่แล้วนะครับดังนั้นการเปิดให้ใส่ไว้เพิ่มนะฮะสิ่งที่ตกหล่นไปนะครับในเรื่องของการมีไม่น้อยกว่ากฎหมายแรงงานสัมพันธ์เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ทำให้กลมกล่อมขึ้นทำให้ตัวมหาลัยเนี่ยตัววัตถุประสงค์ของพรบนี้มันสอดรับกับตัววัตถุประสงค์ไม่งั้นผมอ่านมาแล้วสะดุดนะฮะมันอ่านมาแล้วก็จะสะดุดว่าอ้าวตกลงต้องการเน้นการมีส่วนร่วมในการบริหารของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างแท้จริงหรือเปล่าหรือตกลง ต้องการละเว้น พนักงานมหาลัยออกไปจากการมีส่วนร่วมในการบริหารตรงนั้นหรือไม่นะครับอีกประการนะครับหลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยถ้าหากว่าไปมีส่วนร่วมตรงนั้นไปไปอาจจะทำให้ทำให้สู่การผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาจะมีปัญหาตรงเรียนอย่างนี้นะครับประเทศสองประเทศผมขอยกตัวอย่างนะฮะอย่างฟินแลนด์หรือว่าสิงคโปร์ใกล้บ้านเรานะฮะก็มีสหภาพแรงงานนะฮะอย่างฟินแลนด์เนี่ยท่านประธานครับมีสหภาพแรงงานเรียกว่า ใน ส่วนงานหรือ กิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาทุกระดับชั้นตั้งแต่อนุบาลประถมนะฮะจนกระทั่งมหาลัยนะฮะและตรงนี้มีบทบาทสำคัญในการที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบการศึกษารวมไปถึงไปพร้อมๆกับการมีส่วนร่วมในการทำให้สวัสดิการของพนักงานมหาลัยเนี่ย สามารถบรรลุผลได้หรือแม้กระทั่งสิงคโปร์แม้ว่าเราจะมีข้อคอนแคะบางประการว่าสิงคโปร์เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องประชาธิปไตยและเสรีภาพแต่สหภาพแรงงานครูนะฮะที่ครอบคลุมทั้งทั้งหมดทั้งอุตสาหกรรมการศึกษาเนี่ยฮะก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถที่จะต่อรองหรือว่ารวมตัวเอ่อต่อรองแล้วก็เรียกร้องได้บ้างนะครับจึงเป็นเหตุผลห้าประการด้วยกันครับท่านประธานที่อยากจะให้พิจารณานะครับแก้ไม่ได้อื่นใดเลยครับท่านประธานแก้ให้สอดรับกับวัตถุประสงค์ของมหาลัยที่ต้องการเน้นนะฮะการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต้องการแก้ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิในการรวมกลุ่มสิทธิในเรื่องของการรัฐจะต้องจัดให้มีเรื่องของระบบแรงงานสัมพันธ์นั่นหมายความว่าจะ เว้นส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้นะครับเขาผิดอะไรนะครับพอมหาลัยออกนอกระบบแล้วเขาก็จะไม่มีสิทธิ์ตรงนี้นะฮะหรือว่าจะถ้าหากว่าไปเป็นเอกชนเลยเขายังยังจะมีสิทธิ์ซะมากกว่านะครับ เอ่อให้สอดคล้องกับแนวโน้มในการที่เราจะรับรองอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ไอ เอล โอ ฉบับที่ แปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด นะครับว่าด้วยเรื่องของการรวมกลุ่มเจรจาต่อรองร่วมนะครับจึง ขออนุญาตนะฮะเสนอเพื่อพิจารณาในคำแปรญัตตินี้ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับสรุปแล้วท่านเทวฤทธิ์แก้ไขเพิ่มเติมตรงไหนครับ
เรียนท่านประธานครับก็ผมได้เพิ่มนะครับในส่วนของมาตราสิบ สิบห้านะครับ เพิ่มวรรคมาอีกสองวรรคครับวรรคที่สองนะครับว่ามหาวิทยาลัยต้องจัดให้มีการรวมกลุ่มของพนักงานบุคลากร และลูกจ้างทั้งแบบถาวรและแบบชั่วคราวของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยโดยมีสิทธิอำนาจและผลประโยชน์ที่ไม่น้อยไปกว่าที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยแรงงานสัมพันธ์ครับท่านประธานวรรคที่สามครับท่านประธานขอเพิ่มเป็นการดำเนินการใดๆของมหาวิทยาลัยจะต้องคำนึงถึงความมั่นคงในอาชีพและสิทธิสวัสดิการของพนักงานบุคลากรและลูกจ้างทั้งแบบถาวรและชั่วคราวของมหาวิทยาลัยครับท่านประธาน
ครับขอบคุณ
แล้วการรวมกลุ่มนั้น กระทำได้หรือไม่ทำไมไม่เขียนเรื่องการรวมกลุ่มตามกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ ก็ต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับ ตามพระบัญญัติแรงงานสัมพันธ์พศสองพันห้าร้อยสิบแปดนั้น ใช้กับผู้ใช้แรงงานที่ว่านี่แหละครับ การรวมกลุ่มดังกล่าวเป็นเรื่องของเอกชน ซึ่ง ทำให้เกิดการพูดคุย ระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง ซึ่งสุดท้ายหากจะต้องเข้าไปสู่ระบบความยุติธรรมสามฝ่ายหรือเรียกว่า tribunal ในใน ศาลแรงงาน ก็จะมีการตอบมีตัวแทนของลูกจ้าง และตัวแทนของนายจ้างที่จะมีการพูดคุยกัน แต่ผลของกฎหมายแรงงานสัมพันธ์ครับทำให้ สหภาพแรงงานสามารถนัดหยุดงาน หรือปิดงานได้ นั่นคงไม่เท่าไหร่ หากเป็น หน่วยงานเอกชน แต่หน่วยงานของรัฐครับ ที่ต้องจัดทำบริการสาธารณะอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีไม่ได้ทำบริการสาธารณะวันนี้ แค่เฉพาะการจัดการศึกษาเขามีโรงพยาบาลที่รักษาคน เราคง ไม่อยากเห็นภาพที่มีการปิดงานนัดหยุดงานขึ้นในหน่วยงานของรัฐแบบที่ว่านี้ ถามว่า มันขัดต่อสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ ต้องเรียนว่า สิทธิในการรวมกลุ่มนั้น รัฐธรรมนูญรับรองไว้ครับ อย่างที่ที่ได้ท่านสมาชิกได้กรุณานำเรียน ในมาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง ว่าให้ มีการรวมกลุ่มได้ซึ่งบุคคล แต่เช่นเดียวกันครับในบททั่วไปของ บทที่ว่าด้วยการจำกัดสิทธิเสรีภาพทั้งหลายการรับรองสิทธิเสรีภาพทั้งหลายในมาตรา ยี่สิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญไตรวรรคห้า ก็เขียนไว้ว่า ในกรณีของเจ้าหน้าที่ของรัฐ สิทธิและเสรีภาพต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่ว่าด้วย จริยธรรม และวินัย นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่เขียนเรื่องนี้ลงไปหรอกครับ เพราะหากท่านรวมกลุ่ม จนเกิดความเสียหายแก่รัฐ ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าจะต้องไปขัดแย้งกับความรับผิดชอบทางวินัยและจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ดี จะให้เขียนได้รับความคุ้มครองในกฎหมายแรงงาน สัมพันธ์นั้นที่ว่ามันคงต้องลงรายละเอียดครับ เพราะแม้กระทั่งเราไปดูในกฎหมายแรงงานสัมพันธ์จะเห็นได้ว่า หากการปิดงานนั้นกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนรัฐมนตรีมีอำนาจในการระงับการรวมกลุ่มที่ว่านั้นได้ด้วย นั่นแปลว่า หากเราจะมีกฎหมายที่เกี่ยวกับแรงงานสัมพันธ์ของ พนักงานมหาวิทยาลัย ก็คงจะต้องมีรายละเอียดที่ลงไปในกฎหมายเฉพาะในลักษณะเดียวกับ พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานของรัฐที่มีความใกล้เคียงกับเอกชนที่สุด ซึ่งตรงนั้นก็จะมีกฎเกณฑ์ของของตัวเองอยู่ ผมผมไม่ได้ขัดแย้งในการที่ท่านจะเกิดการรวมกลุ่มอย่างที่ว่า แต่ขอความกรุณาว่าคงจะต้องผลักดันให้เกิดกฎหมายที่ว่านี่แหละที่เป็นกฎหมายกลางที่จะทำงานอย่างนี้ อย่าให้เกิดมาตรฐานที่แตกต่างกันในกฎหมายเฉพาะแต่ละฉบับเพราะสุดท้ายก็จะกลับมาสู่ปัญหา เดิมๆอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความเหลื่อมล้ำและความไม่เท่าเทียมกันของสิทธิ์นะครับ
ครับก็ขออนุญาตแลกเปลี่ยนนิดนึงนะครับก็คือแน่นอนครับว่าทางที่ท่านผู้ชี้แจงนะครับบอกว่าในเรื่องของการบริหารราชการเนี่ยตอนนี้รูปรูปแบบการจ้างเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ข้าราชการใช่ครับถูกต้องเลยครับไม่ได้มีข้าราชการมีพนักงานของรัฐมีพนักงานของมหาลัยมีอะไรต่างๆมากมายมีลูกจ้าง subcontract มีลูกจ้างโอ้โหเยอะมากลูกจ้างเรียกว่ายืดหยุ่นแต่ว่าความยืดหยุ่นนั้นนะฮะมันง่ายต่อการบริหารแต่มันยากต่อการคุ้มครองนะครับแล้วกฎหมายมันไม่ไปถึงนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าอันนี้สำคัญมากนะครับส่วนเรื่องของการ ระวังหรือว่าการคำนึงถึงเรื่องของการที่จะไปกระทบต่อประโยชน์ต่อสาธารณะเนี่ยอันนี้ก็เข้าใจนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่ท่านรัชนีก่อนพูดว่ารัฐวิสาหกิจเนี่ยฮะก็ให้บริการสาธารณะเหมือนกันนะครับดังนั้นรัฐวิสาหกิจก็มีกฎหมายเฉพาะของตัวเองในเรื่องของการ แรงงานวิสาหกิจสัมพันธ์นะครับทีนี้ท่านท่านท่านผู้ชี้แจงก็พูดได้ประเด็นที่สนดีมากเลยครับก็คือเรื่องของการหากรวมกลุ่มกรณีที่เป็นบริการสาธารณะโดยเฉพาะเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยฮะหากไปกระทำการขัดต่อหน้าที่หรือไปไปกระทบต่อต่อบทบาทหน้าที่หรือแม้กระทั่งผลประโยชน์ต่อสาธารณะเนี่ยอาจจะมีเรื่องของจริยธรรมกำกับนั่นแปลว่า เขามีเงื่อนไขนะครับการรวมกลุ่มก็มีเงื่อนไขหรือแม้กระทั่งภายใต้พรบแรงงานสัมพันธ์เองเนี่ยฮะรัฐมนตรีเองก็มีเงื่อนไขในการที่จะเข้ามาแทรกแซงเช่นเดียวกันดังนั้น ถ้าหากว่าเรากังวลเราเรียกว่าเรากังวลในใจเรื่องของการที่จะกระทบต่อผลประโยชน์ต่อสาธารณะ ผมต้องเรียนว่าทั้งสหภาพแรงงานที่เป็นเอกชนสหภาพแรงงานต่างๆเนี่ยมีข้อจำกัดตรงนี้อยู่นะครับดังนั้นไม่ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลยเรื่องนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านประธานครับผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับที่ทางผู้ชี้แจงนะครับพูดว่า มันจะไปให้วอลวนเป็นเรื่องพิเศษคือกลายเป็นว่าเป็นเรียกว่าหนูทดลองก็คงลำบากแหละครับก็ควรจะต้องมีกฎหมายที่เป็นกฎหมายเป็นการทั่วไปนะฮะกฎหมายที่เป็นการที่จะต้องพิจารณากับรูปแบบการจ้างงานที่ยืดหยุ่นตรงนี้ของพนักงานมหาลัยหรือการเอามหาลัยออกนอกระบบนะครับดังนั้นผมไม่ติดใจในประเด็นนี้ครับขอบคุณครับท่าน